สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูนิดๆหน่อยๆนะคะ วันนี้จะมาเล่าถึงประสบการณ์ทำงาน ตั้งแต่เรียนจบนะคะ ตั้งแต่เรียนจบนี้ทำงานมาแล้วกี่ที่นะคะ เงินเดือนเท่าไหร่ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังหมดเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่ เรียนจบนะคะ เรียนจบมหาลัย เรียนจบมหาลัยก็ได้ทุนไปประเทศมาเลเซีย เดี๋ยวจะมาเล่าอีกนะคะว่าทำไมถึงได้ทุนไปมาเลเซีย ทำไมถึงได้โกอินเตอร์นะคะ โกอินเตอร์ไปประเทศมาเลเซีย แล้วก็ได้ทุนไปมาเลเซีย 3 เดือนนะคะ ค่อย พอสิ้นสุดโครงการของทุนก็ได้กลับมา ทำงานที่ม.เกษตร เกษตรบางเขนนะคะ ไปทำเกี่ยวกับงานวิจัยนะคะ เกี่ยวกับเลือดจระเข้แห้งบรรจุแคปซูล ก่อนที่จะได้มาทำเลือดจระเข้แห้งบรรจุแคปซูลนี้ คือ ตอนเรียนมหาลัยเนี่ย อาจารย์ให้ทำสัมมนานะคะ ก็เลยมีสัมมนาเรื่อง จระเข้แห้งบรรจุแคปซูล มันเป็นเลือดจระเข้นะคะ เอามาบรรจุในแคปซูลและให้คนกิน เราก็เลยสนใจงานวิจัยนี้นะคะ ก็เลยไปทำสัมมนากับอาจารย์ ที่ม.เกษตรบางเขน พอจบอาจารย์ก็แบบเหมือนตอนเราทำอาจารย์เขาก็ เหมือนติดต่อไว้ว่าเรียนจบแล้วอยากมาทำงานกับอาจารย์ไหมนะคะ ก็เลยได้มาทำที่ม.เกษตรบางเขนเป็นประสบการณ์ที่แรกหลังจากจบนะคะ แล้วก็มีลาออก ลาออกเพราะอะไร เงินเดือนนั้นคือ 9,000 นะคะ อยู่กรุงเทพนะ 9,000 บาทนะคะ อยู่ไม่ได้นะคะ เพราะ ก็คือด้วยความที่เราอ่ะเป็นคนหัวดื้อค่ะ เป็นคนดื้อมาก ใครพูดอะไรก็แบบ ฉันจะเอาความคิดฉันอ่ะ เราก็คิดว่าเราเก่งไง เดือนละ 9,000 มันอยู่ไม่ได้นะคะ ค่าหอตั้งเดือนละ 4,500 แล้วค่าน้ำค่าไฟอีกล่ะ ค่ากินค่ารถอีกนะคะ ไม่ไหวก็เลย ขออนุญาตอาจารย์เขาว่าขอออกมาอยู่บ้านนะคะ ก็ได้มากลับมาอยู่กับอาจารย์ที่ม.เกษตรสกลนครอีก ซึ่งอาจารย์ดีมาก อาจารย์ มีอาจารย์นิสีนะคะ มีตอนนั้นเป็น หัวหน้าคณะนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.นิสีแสงเดือนนะคะ เป็นคนที่ติดต่อกับเราตลอดนะตอนนั้น ก็กลับมาขอกลับมาทำงาน ก็มาเจอดร.ออนอนงอีกนะคะ ท่านก็เหมือนเอ็นดูอะค่ะว่ามาช่วยอาจารย์ได้นะ อาจารย์จะเปิดร้านค้าหน้าม.เกษตร เราก็เหมือนเป็นคนบุกเบิกอะค่ะ ตอนนั้นเขาก็ให้หอพักในม.นะคะ หอพักของอาจารย์ในม.เราก็ไปนอนอยู่ในนั้น ประมาณเกือบเดือนหนึ่งอะค่ะ เกือบเดือนหนึ่งเลย ไปบุกเบิกคืออะไร ไปร้านค้าอยู่หน้าม.เกษตร มันจะมีร้านตรงเซเว่นตรงปั๊มน้ำมันนะคะ มันจะมีร้านอยู่ติดทางเลย เราคือต้องไปสำรวจว่าเราจะเอาอะไรมาขาย เราจะเอาสินค้าอะไรของคณะออกไปขาย เราจะทำแบรนด์ยังไง ไปดูตู้แช่ ไปดูตู้เย็น เราเป็นคน สำรวจเองหมดนะคะ พอทำจนจะเปิดร้านได้ก็รู้สึกว่า มันไม่ใช่ทางค่ะ <chuckles> มันไม่ใช่ทางเราที่มันต้องแบบ คือเราไม่ได้เรียนบริหารมาเราก็เลยไม่รู้ว่าเราจะจัดการยังไง แต่ถ้าเกิดมันเป็นร้านอยู่แล้วเราก็จะโอเคอยู่นะ อันนี้คือเราก็จะต้องเริ่มต้นใหม่อะค่ะ ก็เลยขออาจารย์ว่าอาจารย์หนูไม่ไหวจริงๆอะค่ะ อันนี้เป็นที่ที่2นะคะ ที่ที่2แล้ว ต่อมาก็จะเป็น ตอนนั้นยังไม่ได้ขอออกนะ จากร้านค้าที่ว่าจะตั้งร้านเนี่ย มีบริษัทมาลีนะคะ เขาทำข้าวโพดหวานบรรจุกระป๋องอยู่อำเภอบ้านแพง มาสัมภาษณ์ คนที่สนใจจะทำงาน ดร.ออนอนงเนี่ยก็เลยแนะนำให้เราไปนะคะ แล้วก็ ไปสัมภาษณ์ ไปคุยเหมือนคุยธรรมดานะคะ แต่มีแบบทดสอบให้ทดสอบด้วยเหมือนทดสอบแบบ เขาเรียกอะไร จิตวิทยานะคะ จิตวิทยา เงินเดือน <coughs> เงินเดือนของ มอเกษตรก็ 9,000 นะคะ มาเงินเดือนของ มาลีอีก มาลีนี่คือก็ 9,000 เหมือนกันนะคะ ทำงาน 3 เดือน ก็คือถ้าผ่านงานก็จะได้ 10,000 บาทนะคะ เราก็ทำไปหลายเดือน 6-7 เดือนนะคะ ก็รู้สึกว่าร่างกายอ่อนล้า ร่างกายเหนื่อยมากนะคะ ตื่นตั้งแต่ตี 5 เข้างาน 6 โมง ออกงาน 5 ทุ่ม 6 ทุ่ม เที่ยงคืน ตี 1 ตี 2 ตี 3 ก็มีนะคะ ไม่มีเวลาแม้แต่จะไปใช้เงิน พูดเลย <chuckles> ไม่มีเวลาใช้เงินอยากกลับบ้านมาก ถ้าได้กลับบ้านเมื่อไหร่ก็ไม่อยากจะกลับมาทำงาน มันไม่ได้เหนื่อยกับงานนะ แต่ว่ารู้สึกว่าร่างกายมันไม่ไหวนะคะ ก็ลาออก แต่ก็คุยกับพ่อกับแม่แล้วแหละว่า ขอมาอยู่บ้านนะอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามีทุนเดิมจากการทำงานนี่แหละ ก็เก็บไว้นะคะ ก็กลับมาอยู่บ้าน มาเป็นอะไรทีนี้ มาเป็นลูกจ้างนะคะ ไปร้านพับผ้าอยู่ศาลากลางจังหวัดสกลนคร มันจะมีตึกแถวแล้วก็จะเป็นเหมือนร้านผ้านะคะ แล้วก็ไปเป็นลูกจ้างเขา เขาให้พับผ้าที่เขาเหมือนตัดมา เขาจ้างร้านตัดมาค่ะ แล้วก็มาพับมาแยกให้ ได้วันละ150 บาทนะคะ ทำได้1 เดือน แล้วก็ มาเย็บผ้ากับอาไพวัน อามืดนะคะ อยู่ในบ้านนาแกนั่นแหละ ก็เย็บเฉพาะขอบกางเกงกับเป้ากางเกงก็จะตกตัวละเท่าไหร่ 0.5 10 สตางค์หรือว่า 25 สตางค์นี่แหละค่ะ จำไม่ได้แล้วตอนนั้นนะคะ ก็ทำไปสักพักก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวในหมู่บ้าน ร้านก๋วยเตี๋ยวยายมอนนะคะ ของพี่เจี๊ยบพี่เหน่ง ก็ อยากได้คนเสิร์ฟ เราก็ไปสมัครเป็นคนเสิร์ฟ <coughs> ล้างถ้วยล้างถ้วยก๋วยเตี๋ยว ล้างแก้วนะคะ วันละ150 บาท ก็ไปทำกี่วัน ทำเดือน2 เดือนนี่แหละค่ะ แล้วก็มี ในร้านก๋วยเตี๋ยวนั้นก็มันอร่อยนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวยายมอนในบ้านนาแกอร่อย อร่อยมาก หอมมาก น้ำซุปนี่แบบหอมตลบอบอวนเลย ก็จะมี คนทำงานที่อยู่แถบๆใกล้ๆนะคะ มากิน ก็มีพนักงานการไฟฟ้ามากิน แล้วก็เหมือนได้ยินว่าเขารับสมัคร หรือว่าพี่ปาหรือเปล่าจำไม่ได้ แนะนำ จำไม่ได้นะคะ ตอนนั้นว่าทำไมได้ <coughs> ไปทำงานอยู่การไฟฟ้า ซึ่งอยู่ใกล้ใกล้กับบ้านมาประมาณกิโลหนึ่งนะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ ซึ่ง ไม่ได้ไกลจากบ้านนะคะ ขับรถไปกลับใกล้ๆ ก็จากร้านก๋วยเตี๋ยวยายมอนนะคะ วันละ150 บาท ทำจนได้เงินซื้อทีวี วันละ150 บาท ได้เงินซื้อทีวีมือสอง ซื้อทีวีมือสองเครื่องแรกของตัวเองนะคะ แล้วก็จากนั้นก็มาทำที่ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นลูกจ้างนะคะ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป เป็นจุดเริ่มต้นของการทำงานเอกสาร เป็นจุดที่สอนงานเราได้ดีมากเลยนะคะ ตรงนี้รู้ถึงการทำงานที่มันเป็นระบบเป็นระเบียบก็คือการไฟฟ้านะคะ ตอนนั้นก็จะมี น้าแอลนะคะ พี่ก้อย ป้าโต๊ะ ใครอีกคนหนึ่งเนาะป้าลิป้ามะลิอะไรเนี่ยนะคะ น่าจะใช่นะคะ ก็เงินเดือน 4,500 บาทนะคะ แต่ว่ารับเป็นวีคก็คือครึ่งเดือนรับครั้งหนึ่งก็จะตกประมาณ 2,000 2,000 กว่าๆบางทีเราขาดงานเราก็จะได้พันกว่า ถ้าเราลาอย่างเงี้ยเราก็จะได้พันกว่าบาท ก็ตามวันนะคะ เขาเฉลี่ยเป็นวัน วีคละ แต่มันก็พออยู่ได้นะคะ 4,500 แต่ 4,500 นี่มันถือว่าไม่ได้เยอะ เพราะว่าเราก็ใช้เป็นวันๆกับข้าวเราก็ต้องซื้อบางทีแม่ก็ทำให้นะคะ แม่ทำกับข้าวเราก็เอามาด้วยข้าวเรานึ่งกินเองเนี่ยแล้วก็ใส่กระติบข้าวมา แต่บางทีก็แม่ไม่ได้ทำไม่อะไรเราก็มาซื้อเอานะคะ ต่อมาระหว่างที่ทำงานอยู่การไฟฟ้าก็มี พี่บี พี่มหาลัยนะคะ พี่เขาทำงานเป็นธุรการอยู่โรงเรียนบ้านศรีวิชา ครูราชอุทิศนะคะ พี่เขาก็เหมือนถามในเฟซน่ะถามในเฟซมาว่าใครอยากเป็นครูอย่างเงี้ย อันนี้เราก็เลยถามรายละเอียดก่อน แล้วก็มาคุยกับหัวหน้าในฝ่ายบริหารที่เราทำอยู่การไฟฟ้านะคะว่า นายแอล บอกว่าถ้าเกิดหน่อยจะไปสมัครไปเป็นครูเนี่ย เอาใหม่นะคะ ถ้าเกิดว่าหน่อยจะไปสมัครเป็นครูอัตราจ้างอยู่โรงเรียนบ้านศรีวิชาเนี่ย ว่ายังไง แกก็บอกว่า อ้าว ทำงานอยู่นี่นะเขาก็เป็นลูกจ้างนะ แต่ถ้าไปเป็นครูเขาก็เรียกครูนะ เขาก็เรียกครูนิดหน่อยครูนิดหน่อยนะ คำพูดนั้นนะมันทำให้เราคิดว่าเหมือนมันดีดเข้าใจเราว่าตึ้งขึ้นมา งั้นเราก็ต้องถีบตัวเองแล้วแหละเป็นก้าวแรกอีกที่เริ่มจุดเริ่มต้นของการเป็นครูสอนนักเรียนนะคะ เราก็ลาออกจากการไฟฟ้าไปเป็นครูบ้านศรีวิชา เงินเดือน 5,000 บาท อันนี้ได้เป็นเดือนนะคะ ได้เป็นเดือนเดือนละ 5,000 บาท ก็ไปทำธุรการ ไปทำการสอน งานสอนนะคะ สอนคอมพิวเตอร์ ก็จะมีห้องคอมพิวเตอร์ แล้วก็สอนคอมพิวเตอร์สอนเบื้องต้นนะคะ เพราะว่าเป็นโรงเรียนประถมนะคะ เพราะอยู่กับผอ.กุศลชุมปัญญา ผอ.ใจดีมากนะคะ ผอ.ใจดี แล้วก็ช่วยเหลือทุกอย่าง เรื่องเอกสาร การฝึกซ้อนอะไรก็ได้มาจากผอ.กุศลเนี่ยแหละค่ะ ขอบคุณมากนะคะผอ.ขอบคุณค่ะ แล้วก็จากโรงเรียนบ้านศรีวิชานะคะ ระหว่างนั้นเราก็เรียนป.โทไปด้วย เพราะว่าเรา อยากเป็นครูและตอนนั้นจุดเริ่มต้นคือจากบ้านศรีวิชานี่แหละ จากการสอนเราก็สนุกนะคะ ก็เลยอยากเป็นครู พออยากเป็นครูเสร็จ ก็เลยคิดว่า เราต้องไปเรียนเอาใบประกอบวิชาชีพ ใบประกอบวิชาชีพครู ป.บัณฑิต แล้วก็สอบไม่ทันเขานะคะ แล้วก็เลยไปที่ม.ราชภัฏสกลนคร ไปถามเขา สอบถามเรื่องการเรียนครูนี่แหละค่ะ แล้วก็มีเอกหนึ่งที่เขาเปิด ซึ่งไม่ใช่ป.บัณฑิตหรือป.ตรี เป็นป.โทนะคะทีนี้ตายแล้วจะไปเรียนป.โทยังไงเนี่ย ค่าเทอมก็ตั้งแพงนะคะ ซึ่งป.โทสาขาการวิจัยและพัฒนาการศึกษาเนี่ย มี9มาตรฐานนะคะ อาจารย์เขาก็นำเสนอให้เราฟังว่ามันมี9มาตรฐาน เขาเอา9มาตรฐานเข้าไปให้นักศึกษาเรียนในป.โท สามารถเอาไปเทียบโอนขอใบประกอบวิชาชีพได้นะคะ พอเรารู้หลังจากที่เรารู้ว่าป.โทเนี่ยมันมี9มาตรฐาน และมันสามารถเอาไปเทียบโอน ไปเทียบโอนใบประกอบวิชาชีพครูได้ เราก็เลยไปสมัครเรียน โอ้ยังไม่ได้สมัคร ไปคุยกับแม่ก่อน กับพ่อกับแม่ ไปคุยกับธนาคารก่อน <laughs> คนที่จะจ่ายค่าเทอมให้นะคะ ก็เลยคุยกับแม่ว่า แม่ถ้าเกิดว่าไปเรียนน่ะ มันจะได้ใบประกอบวิชาชีพครูนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าสอบครูไม่ได้ก็ไปสมัครเป็นอาจารย์มหาลัยก็ได้ พ่อกับแม่ก็โอเค เรื่องเรียนเนี่ย พ่อกับแม่เต็มที่มากนะคะ ไม่เคยขัด ให้เรียนเต็มที่เลยค่ะ ให้เรียน ถ้าเกิดอยากเรียนก็สนับสนุนนะคะ จากที่เรียนป.โทระหว่างนั้นก็มีพี่คนหนึ่งที่เรียนด้วยกัน พี่เขาก็แนะนำว่า ไม่ใช่แนะนำ พี่เขาบอกว่า กศน.เปิดสอบ กศน.เปิดสอบ กศน.จังหวัดนครพนม เราก็ไปสมัครค่ะ สมัครสอบ สมัคร2ครั้ง ครั้งที่1ไม่ได้นะคะ ก็ไปสมัครอีกครั้งที่2 ตอนแรกไม่รู้ว่ามันออกข้อสอบยังไงค่ะ ก็ไม่ได้อ่านหนังสือไปสอบนะคะ ก็ไปสอบครั้งที่2 ก็ถึงรู้แนวมันในครั้งที่1 ก็เลยเอามาอ่าน อ่านไปก็สรุปได้ที่8 ได้ที่8ของ20คนประมาณนี้ค่ะ เขาก็เรียกคนที่1กับคนที่2ก่อน เราก็รอ เราก็ทำงานอยู่บ้านศรีวิชารอนะคะ ทำงานไป สักพักหนึ่ง พี่ที่ทำงานอยู่กศน.น่ะ ก็แจ้งมาว่า เขาเรียกบัญชีนะ เป็นลูกจ้างเหมือนกันนะคะ เป็นครูศูนย์การเรียนรู้ชุมชนนะคะ ก็เป็นลูกจ้างแต่ว่าเงินเดือน 15,000 บาท ถือว่าเยอะมากสำหรับเราในการทำงานเงินเดือน 15,000 บาทนะคะ ตาลุกวาวเลยได้ยิน ก็ไปสอบค่ะ สุดท้ายเขาก็เรียกถึงนะคะ เรียก แล้วก็ไปทำที่กศน.อำเภอท่าอุเทน ทำกศน.อำเภอท่าอุเทนนี่สนุก อยากไปทำงานทุกวันเลยนะคะ มีความสุขมาก เพื่อนร่วมงานก็ โอเค โอเคทุกคนนะคะ พี่ๆน่ารัก กศน.อำเภอท่าอุเทน ทำไปตอนนั้นก็ 2-3 ปีมั้งคะ 2-3 ปีอ่ะ 3 ปี ตีไว้เป็น 3 ปีนะคะ เราก็สอบไปเรื่อยระหว่างนั้น ตอนแรกไม่ได้อยากสอบข้าราชการนะคะ คิดแต่ว่าฉันจะไปเป็นลูกจ้างเนี่ยแหละ เพราะในหัวไม่รู้ว่าข้าราชการมันคืออะไร ข้าราชการมันดียังไง คนที่เป่าหูทุกวัน ก็มีนะคะ พ่อแม่ก็กดดัน เริ่มกดดันแล้ว คืออายุเยอะแล้วไงจบมาเนี่ย เสียเวลาทิ้งไปเยอะมาก คือเล่ร่อนไปเรื่อยนะคะ คือเป็นคนดื้อไงคะ ก็เล่ร่อนไปเรื่อย ไม่ได้คิด จะตั้งหลักปักฐานอะไร ใจจริงอะอยากไปทำงานเมืองนอก อยากไปอยู่เมืองนอก คิดว่าในความคิดคือฉันจะไปแต่งงานกับฝรั่ง ฉันจะไปอยู่เมืองนอกเต็มตัวอะไรเงี้ย ฉันอยากพูดภาษาอังกฤษได้นะคะ แล้วก็สอบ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 ไปเรื่อย ซึ่งวุฒิไหนสอบได้สมัครหมดนะคะ เดี๋ยวครั้งต่อไปเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์การสอบข้าราชการ จุดเริ่มต้นก็นี่แหละค่ะ เริ่มมาจากการเป็นครูถึงอยากสอบนะคะ สอบมากี่สนาม แต่ละสนามเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ มีการเล่นนั่นเล่นของขลังอะไรความเชื่ออะไรเล่นหมดนะคะ คิดว่าจะสอบได้ทำหมดเนี่ยจะมาเล่าให้ฟัง <laughs> ต่อไปก็จากการที่ตอนเราอยู่อำเภอท่าอุเทนนะคะ แล้วก็สอบธุรการตอนนั้น วุฒิปวส.
เรามีวุฒิปวสด้วยนะคะ ก็คือเราไปเรียนตอนอยู่บ้านศรีวิชานะ เราเสาร์อาทิตย์เราหยุดใช่ไหม เราก็ไปเรียนปวส อยู่สารพัดช่างสกลนครนะคะ เรียนบัญชี เรียนการจัดการนะคะ เรียนการจัดการบัญชีหรือเปล่า <laughs> เรียนการจัดการนะคะ ซึ่งมันก็มีบัญชีอยู่ในนั้น เขาเอาเข้ามาให้เรียนนะคะ และธุรการเนี่ยเขาก็จะเอาวุฒิปวส ทางการจัดการทางบัญชีอะไรเงี้ย สอบได้แล้วก็สมัครสอบธุรการจนแบบ ออกอะไรมาฉันรู้หมด คือขึ้นบัญชีหมดนะคะ แต่ว่าเรียกไม่ถึง จนถือเคสสุดท้าย มีเคสหนึ่งนะคะ เปลี่ยนชื่อ <laughs> เปลี่ยนชื่อจริง แต่ก่อนชื่ออะไร ตอนนี้ก็สุภาวดี แต่ก่อนชื่อมะลิวันนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสุภาวดีนะคะ หลังจากเปลี่ยนชื่อเสร็จ ไปสอบสภาพัฒน์ ธุรการสภาพัฒน์ได้ที่หนึ่งค่ะ ได้ที่หนึ่งเลย เชื่อไม่เชื่อ อ้าว สอบมา 10-20 สนามขึ้นบัญชีหมด ขึ้นอันดับสำรองก็มีสำรองอันดับหนึ่งอย่างเงี้ย จะถึงก็ไม่ถึงนะ ยังสำรองอีกนะ ได้ที่2 ได้ที่3 อย่างเงี้ย ไปสอบ โอ้เยอะมาก เดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าไปสอบอะไรบ้างกว่าจะได้มาเป็นครูเนี่ย พอสภาพัฒน์ได้ที่1นะคะ เขาถามตอนสัมภาษณ์ทำไม เขาถามว่าความสามารถพิเศษอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่น อะไรวะ เราก็คิด เราก็เลยบอกว่า ต่อท่อประปาค่ะ หนูต่อท่อประปาเป็น <laughs> ต่อเป็น ต่อ คือเห็นเขาทำไงคะว่า เอาท่อมา เอาข้อต่อใส่ตรงนี้ ตรงนี้จะให้มันโค้ง มันงอ มันตรงไปทางไหน จะใส่กี่ทาง เราก็พูดเลย ต่อท่อประปาเป็นค่ะ ไม่เหมือนคนอื่นแน่นอน เขาบอกว่าที่เราได้อะ ตอนเราเข้ามาทำงานแล้วนะคะ เขาก็เล่าให้ฟังว่าตอนเขาไปสัมภาษณ์นะ ที่เขาเลือกเรานะ เพราะว่าเราบอกพูดไม่เหมือนคนอื่น คือต่อท่อประปา ชอบความสามารถพิเศษตรงนี้แหละ ถ้าท่อประปาแตกในสำนักงานก็จะให้เธอต่ออะไรเงี้ย ก็พูดตลกตลกไปนะคะ พอทำงานอยู่สภาพัฒน์นะคะ แล้วก็มีการเปิดสอบครูนนทบุรี เปิดสอบทั่วประเทศแหละค่ะ แต่ว่าเราอะอยู่ที่สภาพัฒน์ภาคกลาง อยู่ตรงนนทบุรีนะคะ วันนั้นวันสุดท้ายของการสมัครสอบ เราก็เลย โอ้ยังไม่เล่าดีกว่าเรื่องสอบครูนะคะ ยังไม่เล่าเดี๋ยวค่อยเอาไว้เล่าวันหลัง ซึ่งมัน เป็นเนื้อหาที่แบบมันยาวมากอะทำงานที่สภาพัฒน์เสร็จก็โอนย้ายกลับมาทำงานที่ อบจ.นะคะ เงินเดือนของข้าราชการก็จะตามวุฒินะคะ ตามวุฒิการศึกษา ปวช ปวส ปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอกนะคะ ก็จะตามวุฒินะคะ โอนย้ายมาอยู่อบจ.สกลนคร โอนย้ายมาอบจ.สกลนครมาอยู่บ้าน ทีนี้แหละค่ะ สนุกเลย ได้ทำอะไรก็ได้ทำจากที่แบบกินข้าวคนเดียวก็มีเพื่อนกินข้าว เพราะว่า เลิกงานก็กลับบ้านหาพ่อกับแม่ มีพ่อมีแม่มีน้องชายนะคะ เลิกงานก็ไปช่วยแม่ขายของที่ตลาด ไปช่วยแม่ขายของที่ตลาดบายพาสนะคะ เก็บของช่วยแม่เก็บร้านเสร็จก็ ซื้อกับข้าวซื้อขนมอะไรไว้นะคะ กลับบ้านเก็บของเสร็จกลับบ้านก็ไปทานด้วยกันกับพ่อ แล้วก็ ช่วงนั้นน่ะ ช่วงที่อยู่สภาพัฒน์น่ะไปสอบครูไว้แล้วมันขึ้นบัญชี จากนั้นอยู่อบจ.มันเรียกถึง เดือนสุดท้ายพอดีเราทำใจไว้แล้วนะคะ ตอนนั้นคือเราจะไปสอบครูกทมใหม่ เพราะมันไม่เรียกแน่นอนไง สรุปว่ามันเรียกถึงนะคะ แล้วก็จะเล่าเรื่องว่า ตอน ความรู้สึกตอนที่ถูกเรียกบรรจุนะมันเป็นยังไง ตอนได้รับหนังสือที่มัน เขาส่งมาถึงบ้านนะมันรู้สึกยังไงนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง แล้วก็ได้มา ครูเรียกถึงก็เลยได้มาเป็นครูณปัจจุบันนี้นะคะ เดี๋ยวครั้งต่อไปก็ เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องการสอบประสบการณ์สอบนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นเลย สอบมากี่ครั้งความลำบากลำบนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่านหนังสือยังไง มีเทคนิคการอ่านไหม เพราะเป็นคนขี้เกียจมากนะคะ เทคนิคอะไรนะคะ ก็นี่ก็คือประสบการณ์นะคะในการทำงานตั้งแต่เรียนจบจนปัจจุบันนี้ ชีวิตผ่านอะไรมาเยอะมาก มันไม่ง่ายเลยนะคะ ชีวิตคนเราเนี่ย ก็จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดนะคะ ตอนนี้ก็ถ้าใครอยาก ให้เล่าเรื่องอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ อย่าลืมติดตามกดติดตามให้ครูนิดหน่อย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย